กินน้ำก่อนหาน้ำอยู่น้ำ
ต้องกลับไปที่เมืองเมื่อกี้ปะ
หมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วป่ะ
ต้องกลับไปที่เมืองไปติดอันสุดท้ายนั่นแหละผมว่า
ลองดูเลย บินไปเลยแมกนัม
ขับโคตรยาก
เฮ้ยพี่
เห็นไหมเขาไม่ผิด
ทฤษฎีรถบัมป์อยู่แล้ว
ทางไหนวะ เดี๋ยวนะ
นู่นไงเห็นแล้วไง ขับขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
ลากจากอันนี้ไปไหนอะ
ปัญหาคืออยู่ตรงนั้นแหละไม่รู้ไหน
ลองลากไปให้สุดสายด่วนดูดิว่ามันไปถึงไหนได้ ถึงเนี่ย อ๋อเสาอากาศนี้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันกำลังคิดอยู่
ข้างล่างเหรอ
มันไม่มีท่าทีของคำว่าเสาเลย
ไม่ถึง หรือว่าเราลากผิดวะ
ลากผิดแล้วมันเก็บได้ปะล่ะ
remove เนี่ยได้
อืม
ใช่ไหม X ชิบหายแล้ว <laughs> ไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะถ้าเสา หรือว่าเราลากผิดเหรอ
ไอ้ตามเสาที่มันลากไม่ได้อยู่แล้ว ฝั่งนู้นมันเราลากไปครบยังอะ เสามันจะมีแค่จำนวนนี้เหรอ
ดูแปะไว้ก่อนอ่ะลองหาดูก่อนแล้วกัน ผมว่าเสามันก็มีตามนี้ปะ
กำลังวิ่งดูอยู่ อืมก็มีตามนี้แหละ
หรือว่ามันต้องมาที่โดมใหญ่วะพี่
มันลากเสร็จแล้วมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ
เราลากผิดหรือเปล่าวะ นี่ปึ๊บ อันนี้ถูกแล้ว
พี่ว่าเครื่องกระจายไฟคือตัวนี้ปะต้องลากมาตรงนี้ดีอันสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวผมกำลังวิ่งกลับไป
นี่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 
เครื่องปั่นไฟอะเหรอ
เนี่ยเออ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ก็จากนี่ ข้างไหนอะ
เนี่ยตรงที่พี่กับฟ้องยืนอ่ะเนี่ย
ข้างล่างนู่นเหรอมันไปไม่ถึงมันไปไม่ถึงพี่
นี่นี่นี่ ไม่ต้องลากจากอันนี้ไง อันตรงนี้ นี่นี่อันตรงนี้ ต้องลากจากอันตรงนี้ไปตรงนี้
อ๋อเออว่ะมีโน้ตอยู่ เนี่ย
Detto showed me and Henry some abandoned igloos.
แล้วก็ลากไปตรงนี้
โอเค
The boy got them open by fiddling with some cables. The big igloo is still shut, though. I wonder what's inside.
ปึ๊บ
Detto introduced me to a man named Ruben.
โอเค
อ่า
He was hurt, looked like wounds from a bear
ติดละ
แล้ว
attack.
เจอไหม
ก็ไปไล่ให้ครบ ไปไล่ให้ครบทุกอัน
So I helped fix up the wounds.
เพราะ มันมีอันที่ไม่
Astrid usually fixed up my wounds the
ติดอยู่
อืม
same way. Where are you, sis?
นี่ติดอ่ะประตูเปิดด้วย
แล้วทำไมอันนี้ไม่ติดอ๋อติดแสดงว่าอันเข้าได้แค่นั้นใช่ไหม
อ่างั้นเราไปเริ่มต้นตั้งแต่โดมแรกดีกว่าพี่จะได้ไม่สับสนไป
ไป
โดมแรกเลยเธอไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทุกคนอยู่ไหน
อยู่นี่ของเขาอยู่ไหนวะ
นี่ไง เอาเป็นว่าเราเข้าตั้งแต่โดมนี้เลยอะ มา อ๋อมีลู่วิ่ง ให้เก็บกล่องอ่ะเก็บละ
ไม่มีอะไรแหละ
มีอะไรไหม
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหมเล่นได้ไหมโชว์20 กิโล มีอะไรป่ะ
ไม่น่าจะมีแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ไป ใครทิ้งของเนี่ย
ไปต่อ มีอะไรไหม
อ่ะมีกระติกให้เก็บอ๋อนี่มีอันนี้ให้ฟ้องด้วยฟ้องอ่ะ ฟ้อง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 
ฮะ
นี่ทางนี้นี่ทางนี้อ่ะเก็บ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 
เฮ้ยมัน life over ไปแล้วเธอ
มา ตามมาเร็ว
เอาโยนอะไรทิ้งวะเอาของเต็ม
เออมีเหรียญทองด้วยวะ
ของเต็มได้ไงวะ
มีโทเค็นด้วยเหรอ
ไม่เคลียร์ของ ไม่เคลียร์ของก่อนมาของเต็มไวจังวะไม่ได้เก็บอะไรเลย
เปล่าหนูโยนผิด
อันนี้ไม่เปิด Start Danger Cable เราต้องกลับมาเก็บไฟไปเนี่ย เพื่อไปใช้ตรงอื่นอะไรเงี้ย
มีโน้ตเนี่ยขวามือซ้ายมือซ้ายมือบนโต๊ะซ้ายมือ
That kid Detto is really smart. Using material we salvaged, he was able to fix up my boat. Ruben is recovering too, but
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีละ
ชัวร์นะเอาให้ชัวร์นะวิ่งรอบ
doesn't seem to want to me a lot.
เดียวนะไม่วิ่งรอบสองนะ
Both of them stare whenever I talk to Henry.
ดูแล้วมันไม่มี แล้วนะ
Henry doesn't like the way they look at us. <sighs>
ไปไหนอะไปไหนอีก อันหนึ่งอะ
Think I need to do something.
ข้างบนเนี่ย
เจอยัง มีไหม
ได้โทเค็นมาอีกอันหนึ่ง เห็นไหม
จะไม่มีอะไรเลยเหรอ
มีแต่ให้เก็บของเดียวเปล่า
เนี่ยอันเนี้ยยังไม่ได้โยงมาเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้อันนี้ใหญ่ ค่อยๆสำรวจแล้วกัน
มีบูปินมาเก็บ
กูปิ้นตัวนี้เป็น เครื่องอะไรวะเนี่ย Adventure
เก็บนี่ด้วยเก็บนี่ด้วย
Biofuel เนี่ย Blow Power ตัวที่เราจะต้องไปพ่นไอ้ตรงน้ำแข็งตรงนั้นเนี่ยเออ
ไปเปิดในตัวนั้น อืม เดี๋ยวมันมีเครื่องแลกเหรียญอยู่ดูดิมีอะไรที่แลกบ้าง มีรูปภาพมีต้นไม้ มีอะไรวะเนี่ยแก้วน้ำ พรมเช็ดเท้า
อืม
โอเคเราไป quest ก่อนปะ
ไป หมดแล้วเนี่ยอันสุดท้ายใช่ป่ะเนี่ย
แล้วก็ไปที่ออโรราใช่ไหมทีนี้
เออ
ในตรงเราต้องจำทางไอ้ที่ไปไอ้นี่ด้วยนะ
เฮ้ยเธออันนั้นเราอยู่ข้างบนเราต้องไปเอาข้าง
อะไร
อย่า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 มาอย่ามา
ที่เขาอยู่ข้างบน
อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน
<laughs>
<laughs>
ก็นี่
ขึ้นมา
เจอแล้ว Let's go
ไปไหนอ่ะ
อืม
พังพังแม่งถ้ามีพังระเบิดตายทั้งคู่ไปแล้วนะ
<chuckles> อื มไป
ไปไหนอ่ะกลับทางเก่าแล้วกัน
ใช่ใช่ ทางที่เรามา นี่ตรงไปเลยยาว
โอ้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 
ๆใครเขาลอยข้ามหัวไปเลยวะแล้วไปคือ
ไปคุย เตรียมพร้อมฟ้องเตรียมพร้อม
Secret Key ด้วยเอาละ
อ่ะไม่มีกุญแจอีก
ใช่ต้องใช้ Secret Key ด้วย
เอ้า ทางไหนแล้วทีเนี้ย โยงยังไม่หมดเปล่าเมื่อกี้
ลงกลับลงไปหาใหม่เลย
หรือมันอยู่ในห้องนั้นวะ
กลับไปดูไหม
ห้องที่เป็นพิษวะ
เธออยู่ไหนเนี่ยเธอลงไหนนะเธออยู่ไหน
เออ ก็เนี่ยกำลังจะมาที่รถ
มาขับเร็ว
ไปเลยไปแล้ว มา ผมว่าห้องพิษแน่เลยว่ะพี่
แต่มันลด damage มากเลยนะเราต้องสร้างอะไรก่อนปะวะ
เกราะป้องกันเหรอ
เราก็ใส่แล้วนี่เกาะ
ไม่ใช่เกราะกันพิษอะไรเงี้ยหน้ากากกันแก๊ส
เดี๋ยวข้างบนนั้นมีอะไรอ่ะ
ว่าไหน
ข้างบนนั้นอ่ะหรือเป็นแค่พ็อปเฉย
เออว่ะ อาจจะเป็นพ็อปเฉยๆเราขึ้นไปดูดีกว่าเพื่อความชัวร์
มันขึ้นได้เหรอมันขึ้นไม่ได้ดิ
มีทางขึ้นปะ
กระโดดข้างๆเนี่ยเหรอก็ไม่น่าจะได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ลองก็ไม่รู้
เหินขึ้นไปปะ
ขี่เจ็ตสกีนี่ไง ขี่เจ็ตสกีเหินไป
นี่ไง เธอจับแน่นๆนะ
เออ
ไอ
ไหน
เออ
ไม่ใช่ ถ้าเธอโดดลงก่อนเขาโกรธนะเว้ย
โอ๊ย ไอชนกูวะ
พี่นะ
ขึ้นมาดิ
คอนเทนต์จัด
เหินไปเลยแม็กนัมเออนั่นน่ะ
เบา
มันมีแค่ของเอง ลองหาดูก่อนแล้วกันทั่ว
สูตรอะไรอีกวะเนี่ย
ๆไม่มีแล้ววะ ไม่มีอะไรแล้วนะ
มันแสดงว่ามันต้องมีแบบนี้อีกหรือเปล่าที่ขึ้นอ่ะ
ไปดิไปสำรวจ
เอาเครื่องกูไปอีก
<laughs> เออวะ
ลงครับกรุณาลงจากเรือผมด้วย
ไป
หรือว่ามันต้องขี่เจ็ตสกีเข้าไปวะไอ้ข้างล่างกันอ่ะ
โอ้ย มันจะหักเลี้ยวไม่ได้นะพี่
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยกำลังวิ่งกลับไป เนี่ยเจ็ตสกีใครวะ
อยู่ตรงไหนล่ะ
ของเขาแหละ
ผมลงมาแล้วเนี่ยตรงบ้านไอเนี่ยบ้านที่มีไฟอ่ะ
ลงไปไหน
เนี่ยพี่ผมเห็นพี่แล้ว พี่อยู่ขวาผมเออนั่นแหละตรงมาตรงมาขึ้นมาเถอะ
นี่ไงอุโมงค์นี่ไงเจออุโมงค์แล้วอุโมงค์อยู่นี่
อุ้ย เดี๋ยวผมมองอยู่นะ
เนี่ย
เราจะลงอันนี้ลงไปจริง
ใช่ไหม ใช่ป่ะคนละอุโมงค์ป่ะหรืออุโมงค์เดียวกัน
อุโมงค์นี้แหละอุโมงค์นี้แหละ
เดี๋ยวพี่เข้าลงมาก่อนเดี๋ยวพี่ลงมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าตายตายทีละคน
เฮ้ยคนละอุโมงค์ว่ะพี่นัท คนละมุมเลย
เออคนละมุม
เออ เธออย่าเพิ่ง
โอ้โหแค่อยู่ที่กรอบประตู
หนักชิบหาย
มันไม่มีอะไรปะหรือว่าเราต้องไปปิดแก๊สก่อนมะ
เออน่าจะเข้าไปแบบปิดแก๊สอ่ะ
แล้วต้องใช้ยาเหลืองเหรอยาเหลืองช่วยอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวผมลองไปสำรวจดิ
เมื่อกี้ได้บูปินอะไรมา เออไป
ใครเขาตามมาวะเนี่ย อย่าตายเธอเข้ามาทำไมเธอไม่มียาน่ะ
มีใครบอกไม่มี
โอ้โห เฮ้ยมันได้อยู่พี่ต้องใช้ยาเหลือง กันนะ แต่ผมเข้าไปก็ไม่เห็นมีอะไรนะมีแต่ของให้เก็บอยู่
มีไทเทมีไทเทก้อนหนึ่งไทเทไอเทเกือบตายอีเวรเลย
มันไม่มีวิธีอื่นแล้วหรอ
มันก็น่าจะมีแหละแต่ว่า แค่หาไม่เจอขออีกทีดิ
ที่ไปฝั่งขวาแล้วเมื่อกี้
ประตูปิด
เหมือนเห็นช่องแอร์ตรงนั้นเลย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
ตาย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 
อุ้ย สรุปเราไปหาทางที่มันดีๆกว่านี้ป่ะพี่ผมว่ามันต้องมีแหละ
บ้านเราเปิดครบยังเราไปดูบ้านก่อนไหม
ไปดูปะ
จอดรถไว้ตรงนี้แหละ หรือมันจะมีทางเข้าอื่นอีกวะที่มันจะแบบไม่มีพิษ
ไม่รู้วะลองไปดูดีกว่า
จอดรถไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูวิ่งดูก่อน
หรือว่าเราต้องเคลียร์สายเคเบิลตรงนี้ออกก่อนเหรอเพื่อจะไปโยงใหม่โยงไปบ้านอื่นอย่างเงี้ยที่ไม่ได้เปิดประตูอะเป็นไปได้ปะ
เผื่อมี แต่บ้านที่มันไม่เปิดประตูมันไม่มีสายอากาศหน้าบ้านไง มันก็เลยไม่เปิด น่ะไอสายอากาศบ้านอื่นๆที่มันไม่เปิดคือมันเป็นพ็อปพี่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ถ้าของสำคัญอย่างนั้นมันน่าจะอยู่ในบ้านใหญ่ปะ
ก็บ้านใหญ่เราเข้าไปแล้วก็มีแค่บูปินไม่ใช่เหรอ
อืมแต่อาจจะดูไม่ครบไง
ลองดูสิ
ตามชั้นหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเปล่า ไม่มีอ่ะ ไปดูชั้นสองอีกที
ข้างบนข้างบนดูครบแล้วเหรอ
หรือมันไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่มีแฮะ ดูที่อื่น หรือว่าทางมันไปได้ไกลกว่านี้อีกหรือเปล่า ได้มีแค่นี้หรือเปล่าเกาะมันใหญ่มาก
จะไปตรงไหนได้อีกวะ ไปลองหาไปขี่ไปที่อื่น
ไปเลยปะ เจอปะ
นะเมื่อกี้มันเข้าคนละที่กัน
ลองไปทางที่พี่ไปเมื่อกี้ไหม ลองสำรวจดูก่อนเผื่อมีอะไร นี่ไงไอ้ตรงเนี้ยเรายังไม่ได้ดึงสายนี้เลยแสดงว่ามันต้องมีอีกเดี๋ยววะพี่ เห็นปะ เสาเนี่ยน่ะข้างหน้ามีหมีด้วย
มีหลายเสาเลย
เออไปเถอะ หรือว่าเราต้องกลับมาดึงเคเบิลออกด้วยเพราะว่ามันไม่มันรีมูฟได้แสดงว่ามันต้องใช้เคเบิลเปล่า นี่ไงอันใหญ่อ่ะ เจอแล้ว เดี๋ยวพี่นาไปเก็บเสาอยู่ใช่ปะ ตายเลยนัดเดียว เดินลงมาเร็ว เอ้าหายหันหน้าก็ไม่ได้ อ่ะได้ละ เสียงพี่นัทหายไปไหนวะเนี่ย